ฉันในเมื่อก่อน และฉันในตอนนี้
โอเคผมก้องนะครับ KongGreenGreen นะครับ ก็ฉันในเมื่อก่อนก็เป็นแบบเมื่อกี้นะครับ <laughs> ฉันในตอนนี้นะครับก็เป็น คอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับ เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker แล้วก็เป็นแยกขยะเออร์นะครับ คอนเทนต์ที่ผลิตหลักๆนะครับ ผมทำคอนเทนต์ขยะทุกวันเลยนะครับ ฟังดูแล้วแบบอาจจะ ดูไม่มีคุณค่าทางสังคม แปลง่ายๆนะครับสมมติสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทำคอนเทนต์ขยะหมายความว่าก็พูดเรื่องเกี่ยวกับการลดการสร้างขยะในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็เมื่อสร้างขยะขึ้นมาแล้วเราแยกยังไงดีนะครับผมอ่ะ ผมทำมาตลอด สอง ปีนะครับในชื่อช่อง KongGreenGreen นะครับผม มีใครเคยเอ่อเคยเห็นคลิปผมผ่านหูผ่านตาบ้างไหมครับโอ้ขอบพระคุณมากครับ บางทีก็ถูกส่งผ่านกันทางคุณพ่อคุณแม่เจ้านายที่ออฟฟิศอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีพ่อก็ส่งวนกลับมาหาผมอีกทีนึงบอกว่าเพื่อนพ่อส่งมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่แบบว่าเออนะครับ ส่งให้พ่อดูพ่อไม่เคยดูนะครับ ต้องให้เพื่อนเขาส่งให้ดูอีกทีนึงนะครับ ถึงจะวนกลับมา ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่คลิปเราเนี่ยได้ไปโลดแล่นอยู่ในออนไลน์นะครับในโซเชียลนะครับ การทำคอนเทนต์ของ KongGreenGreen นะครับถ้าเทียบกับยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์ทั่วๆไปก็คงจะมีความแตกต่างกันอย่างมากมายนะครับถ้าเปรียบตัวเองเป็น beauty blogger ที่เขารีวิวเครื่องสำอางสวยๆนะครับ KongGreenGreen ก็คงจะรีวิวในเรื่องของแกะเครื่องสำอางของคุณออกมา สอนวิธีการแยกชิ้นส่วนว่าอันไหนรีไซเคิลได้ อันไหนควรจะส่งไปทำอะไรนะครับ หรือถ้าเป็น food blogger รีวิวการกินอาหารอร่อยๆ KongGreenGreen ก็คงจะรีวิวเศษอาหารที่เหลือจากจานของคุณนะครับ ไม่ควรที่จะทิ้งไปรวมกับถังขยะอื่นๆนะครับ แล้วก็เอาไปหมักปุ๋ยสินะครับ หรือถ้ายูทูบเบอร์ที่เขาชอบรีวิวรถแพงๆนะครับ KongGreenGreen ก็คงจะรีวิวรถคันนี้นะครับ ซึ่งก็แพงเหมือนกันนะครับ เท่าที่รู้มานะครับ หรือว่าถ้าเป็น Travel Blogger นะครับ พาไปเที่ยวคาเฟ่อะไรต่างๆนะครับ KongGreenGreen ก็จะพามาที่โรงขยะ อ่อนนุชอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูค่อนข้างที่จะแตกต่างเหมือนกัน ที่พูดนี่ไม่ได้จะด้อยค่าตัวเอง หรือว่าพูดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับ เพราะว่าผมชอบงานนี้มากๆ มันโคตรสนุกเลยนะครับผม คือในฐานะที่คนทำงานเล่าเรื่องมา สิบกว่าปีนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในวงการโทรทัศน์ ทำ ทำคอนเทนต์ทำโฆษณาต่างๆนะครับ ผมว่าเรื่องขยะนี่เป็นเรื่องที่ มันน่า น่าค้นหานะครับโดยเฉพาะในในประเทศเรานะครับมันมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับเมื่อเราตั้งคำคำถามเราก็แทนที่จะได้เจอคำตอบเราก็จะไปเจออีกคำถามหนึ่งแล้วก็เจออีกคำถามหนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นครีเอเตอร์สายขยะนี่ไม่มีวันจนนะครับเพราะว่าไม่มีวันจนมุมนะครับเพราะว่ามันมีคอนเทนต์ที่มีคนถามเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราโตมากับถังขยะที่จะมีตัวหนังสือเขียนแบบนี้นะครับขยะเปียกโอ้อันนี้ปราบเซียนมากเลยนะครับ ขยะเปียกคืออะไรนะฮะ ชานมไข่มุก ซื้อมามีแก้วมีฝามีน้ำแข็งมีชามีไข่มุกอยู่มีหลอด ขยะเปียกหรือเปล่านะครับ มีใครรู้บ้างนะฮะนี่ก็เป็น สิ่งที่เรางงกันมาตลอดนะครับเราเห็นแค่ป้ายชื่อบนถังเท่านั้นเองนะครับหรือว่าเรามักจะเห็นถังที่พยายามจะมีสีแตกต่างกันนะครับตามที่สาธารณะนะครับ สีก็แบ่งแยกแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับแต่ว่าพอเปิดดูถังข้างในข้างในถังก็สมานฉันท์นะครับไม่มีการแบ่งแยกกันนะครับทุกอย่างก็รวมกันมาในทุกๆถังนะครับเท่าเทียมกันหมดนะครับไม่มีความเหลื่อมล้ำทุกๆอย่างรวมกันอยู่เหมือนเหมือนกันเลยนะครับผมเราก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าเอ๊ะถังเหล่านี้นะครับมีการสื่อสารกับเราอย่างไรไม่เคยมีใครให้คำตอบที่ถูกต้องกับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็กรีนก็เลยจะสนุกมากนะครับในการค้นหาคำถามแล้วก็ไปเจอคำถามต่อๆไปอยู่เรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่ แน่ใจมากๆนะครับหลังจากที่มาทำเรื่องนี้ค้นหาคำตอบเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆสิ่งที่แน่ใจมากๆเลยก็คือ เราไม่สามารถอยู่ในเมืองที่ไม่แยกขยะแบบนี้ได้ นี่คือคอนเทนต์หนึ่งที่ผมไปรีวิวนะครับ เขาเรียกกันว่าบ่อฝังกลบขยะหลุมขยะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่พอไปเห็นจริงๆมันไม่ใช่บ่อนะครับมันเป็นภูเขา นะครับมันเป็นภูเขาสูงเลยนะครับน่าจะสูง ท่วมหัวดูทุกคนในฮอลล์นี้นะครับผมแล้วก็ ลองฉายให้ให้เห็นภาพกว้างๆนะครับ อันนี้เป็น บ่อขยะที่รับขยะจากเพียงแค่จังหวัดเดียวเท่านั้นนะครับผม ถ้าเห็นลูกศรแดงๆชี้อยู่ตรงนู้นนะครับอันนั้นเต็มไปแล้วกินพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบไร่นะครับเต็มไปแล้ว ในที่นี้มีใครแชร์พื้นที่สักให้รวมๆกันให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบไร่ไหมครับจะขอยืมเอาขยะไปทิ้งหน่อย มันยิ่งใหญ่มากนะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับที่กำลังดำเนินการอยู่นี้นะครับพาไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับบินตามผมมาครับฟิวนะครับ ตอนนี้เนี่ย ใช้งานไปแล้วประมาณเกินครึ่งแล้วนะ นะครับฝั่งนี้ยังเป็นหลุมอยู่ฝั่งนี้เป็นภูเขาแล้วนะครับเกินครึ่งแล้วอันนี้ห้าสิบไร่นะครับใช้เวลาเพียงแค่ยังไม่ถึงปีเลยนะครับเดี๋ยวจะเต็มแล้วผมว่าปีนี้ก็น่าจะใกล้ๆจะเต็มแล้วแล้วทำไงต่อนะครับก็ต้องหาที่ต่อไปเนาะหาที่ห้าสิบไร่เป็นร้อยไร่นะครับที่จะเอาขยะไปถมนะครับและนี่ย้ำอีกทีว่าแค่จังหวัดเดียวนะครับผมอ่ะ ทีนี้ ประเทศไทยเราจะต้องมีที่ที่มันเก็บขยะแบบนี้ เยอะสักแค่ไหนครับใครว่า มากกว่าห้าสิบยกมือ อืม เจ็ดสิบเจ็ดไหมหนึ่งจังหวัดหนึ่งบ่อขยะอ่าเหมือนโอท็อปนะครับแต่นี้หนึ่งหนึ่งจังหวัดหนึ่งบ่อนะครับใครว่ามากกว่าร้อยมีไหมครับ อ่าใครว่ามากขึ้นอีกมากกว่าห้าร้อยมีไหม อ่านะครับยังมีคนสู้อยู่นะครับยังมีคนสู้อยู่มากกว่าห้าร้อยยังมีคนสู้อยู่ใครว่ามากกว่าพัน ยังมีคนสู้อยู่นะครับคนนั้นมั่นใจมากเลยนะครับอ่ามากกว่า สองพัน อะ ยังไม่ค่อยมีคนสู้แล้วนะครับ จากรายงานนะครับสถานการณ์มลพิษ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับประเทศไทยมีสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยและสถานีขนถ่ายขยะมูลฝอยนะครับเรียกง่ายๆก็คือในนั้นก็คือบ่อขยะนั่นแหละนะครับรวม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งนะครับผมเจอรายงานนี้เข้าไปผมก็ช็อกเหมือนกันนะครับผมและที่ช็อกไปกว่านั้นนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนี้ ก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าแห่งเนี่ยนะครับเป็นการกำจัดขยะแบบไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องแปลว่าอะไรครับก็เอาขยะไปกองไว้ นะครับเป็นภูเขาไปเรื่อยๆหรือว่าวันดีคืนดีอยากจะเคลียร์ที่ก็เผาซะนะครับผม สิ่งที่ยูทูบเบอร์คนนี้ TikToker คนนี้เหยียบอยู่นะครับข้างใต้นี้มีอะไรบ้างนะครับ มีสิ่งที่ย่อยสลายไม่ได้ที่ใช้ระยะเวลาเป็น สาม สี่ร้อย ห้าร้อย ปีที่จะอยู่บนโลกใบนี้นะครับอยู่นานกว่าเราอีกนะครับที่เราใช้งานเขาแค่ห้านาทีแล้วเราก็ทิ้งเขาไปนะครับแต่เขาจะมาอยู่ตรงนี้ต่อนะครับอีกห้าร้อยปีนะครับผม มีสิ่งที่รีไซเคิลได้แต่ น้องไม่ได้รับโอกาสได้รีไซเคิลนะครับก็อยู่อย่างนี้แหละนะครับ มีสารพิษ นะครับมีสิ่งที่เป็นวัตถุไวไฟนะครับไฟแช็กอะไรต่างๆมีสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นชั้นดีเลยครับพลาสติกกระดาษต่างๆวันดีคืนดีเขาเกิดประกายไฟขึ้นมาก็เกิดเป็นไฟไหม้บ่อขยะขึ้นมา ปีนี้นะครับเราผ่านมาแค่เดือนเดียวมกราคมนะครับมีข่าวไฟไหม้บ่อขยะสี่ที่แล้วนะครับโอ้โหจุกๆเลยนะครับนี่แค่เป็นข่าวนะครับและที่ที่ไหม้จริงๆก็คือเป็นบ่อขยะระดับมหึมานะครับระดับจังหวัดนะครับแล้วก็มีระดับแบบท้องถิ่นชุมชนเทศบาลก็มีนะครับเราไหม้กันบ่อยมากนะครับผมแต่เราไม่ค่อยทราบข่าวกันนะครับไฟไหม้บ่อขยะตอนนี้เราก็กำลังเจอกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับไฟไหม้ก็เป็นแหล่งเกิดฝุ่นนะครับนอกเหนือไปกว่าฝุ่นก็คือสารก่อมะเร็งนะครับไดออกซินอะไรต่างๆก็อยู่ในอากาศนะครับ การหมักหมมนะครับ ในบ่อขยะเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดก๊าซมีเทนนะครับเป็นสาเหตุหนึ่งสำคัญเลยของโลกร้อนด้วยโอ้โหทำไมบ่อมันมันโหมันสะสมมันปล่อยอะไรเยอะแยะมากมายยังไม่จบแค่นั้นนะครับฝนตกลงมาหรือเอาน้ำไปดับไฟที่บ่อขยะน้ำก็ชะพาเอาเชื้อโรค สารพิษ สารก่อมะเร็ง ไมโครพลาสติกลงมา ที่แหล่งน้ำใกล้บ้านท่านขยะที่เราใส่ถุงดำ แล้วก็โยนมันออกไปจากชีวิตเราจากหน้าบ้านเรามันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันยังอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปและ มันก็กลับมาหาเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับผม ผมเองคนนึงไม่อยากให้ขยะที่ ผมสร้างขึ้นมาในชีวิตประจำวันย้อนกลับมาทำร้ายตัวผมนะครับ ก็เลย คิด แล้วก็ตระหนักได้ว่ามันมีอยู่สองทางง่ายๆด้วยกันนะครับ ทางแรกก็คือพยายาม สร้างขยะให้น้อยที่สุดนะครับอะไรก็ตามที่สามารถทดแทน สิ่งที่มันใช้ง่ายแล้วก็ทิ้งง่ายนะครับเราเราเลือกที่จะใช้ภาชนะที่มันใช้ซ้ำนะครับ หิ้วตะกร้าไปตลาดจนตอนนี้แบบ ไม่เขินแล้วนะครับ <laughs> ไปตลาดนัดไปอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับพกปิ่นโตอะไรต่างๆหรือว่าเมื่อเราอยู่บนโลกที่เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีจากขยะได้นะครับก็หาทางจัดการคัดแยกแล้วก็ส่งน้องๆไปที่ชอบที่ชอบก็คือไป รีไซเคิลนะครับไปอยู่ในที่ที่เขาสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้มากที่สุดนะครับแทนที่จะเป็นขยะตกค้างบนโลกต่อไปนะครับผม วันนี้ก็เลยเกิดขึ้นครับเป็นวันแรกที่ย้อนขึ้นไปนะครับ ก็คือวันที่ผมออกกฎกับน้องๆในออฟฟิศเล็กๆย่านลาดพร้าวนะครับมีอยู่ประมาณสิบคนนะครับมาเรามาแยกขยะกันนะครับตอนนั้นออกกฎแบบหักดิบเลยนะครับเหมือนพาไปถ้ำกระบอกเลยนะครับจากที่ไม่เคย แยกขยะกันมาก่อนนะครับหลังจากนี้จะต้องแยกทุกชิ้น ซื้อกาแฟมาใช่ไหมหลอดฝาแก้วนะครับกล่องอาหารต่างๆนะครับเราแยกหมดเลยนะครับ และ เราก็เก็บขยะทุกอย่างไว้ในออฟฟิศเราเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ พอมาเทออกมาเนี่ยคือแค่ส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะกองล้นแบบนี้เลยสิ่งหนึ่งที่แยกขยะสอนเรานะครับคือมันทำให้เราได้รู้ว่าเราสร้างขยะมากแค่ไหน เพราะว่าการที่เราทิ้งขยะออกไปโดยที่ไม่ไม่แยกมันก็จะออกไปจากชีวิตเราใช่ไหมครับแต่พอเราแยกแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าเฮ้ยเราสร้างขยะกันเยอะมากจริงนี่ขนาดเป็นออฟฟิศที่พยายามออกกฎให้ช่วยกันลดขยะแล้วนะครับ เออแต่ทีนี้มันก็มาล้นอยู่ในออฟฟิศแบบนี้นะครับเพราะว่าจุดแข็งเราคือแยกขยะแต่จุดอ่อนคือแยกแล้วไปไหนต่อนะครับไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่เคยมีไม่เคยมีใครบอกจะไปทิ้งถังขยะหน้าบ้านตาม ถังแยกสีต่างๆก็อย่างที่รู้กันว่าสิ่งที่เราแยกมาก็อาจจะไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับแล้วก็คงจะมีส่วนหนึ่งแหละที่ไปอยู่ที่บ่อฝังกลบนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มหาข้อมูลครับว่าขยะแต่ละอย่างควรจะส่งไปที่ไหนนะครับก็เกิดภารกิจการแพ็คขยะต่างๆขึ้นมานะครับก็เกณฑ์น้องๆกันมาช่วยกันแพ็คขยะนะครับ ตอนนั้นอินมาก โอ้โหเราจะไม่ยอมให้ขยะเราไปที่หลุมฝังกลบเด็ดขาด ส่งถุงแกงเนี่ยนะครับ ไปทำถนนที่ลำพูน ส่ง ห่อซองขนมขบเคี้ยวนะครับ ไปทำเชื้อเพลิงถึงชลบุรีนะครับส่งถุงพลาสติกนะครับไปรีไซเคิลที่นครปฐมนะครับส่งฝาขวดไปทำเป็นกระถางต้นไม้ส่งหลอดพลาสติกไปทำเป็นหมอนหลอดให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เยอะแยะมากมายแม้แต่กล่องนมยังส่งไปทำเป็นหลังคาบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับเราแพ็ค ใส่กล่องนะครับแล้วก็ส่งไปนี่คือสภาพในแต่ละเดือนนะครับก็จะ วางเรียงกันนะครับ แล้วก็ทุกกล่องก็จะแบบว่าจ่าหน้าซองหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปส่งนะครับ บางทีไปถึงปุ๊บไปรษณีย์ปิดก็มีนะครับ ช่วงโควิดมันจะมีช่วงปิดนะครับ ก็อ่ะยืนเหม่ออยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับบ้านนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องเจอช่วงนั้นก็คือค่าส่งนี้ประมาณเกือบหกร้อยบาทนะครับ รักโลกแต่โลกไม่ค่อยรักเรานะครับ แถมสู้กลับด้วยครับบางทีโอ้โห เราต้องเสียตังค่าส่งแบบอย่างนี้เหรอ นี่ขนาดออฟฟิศเล็กๆนะครับ แล้วเราจะแบบมีหน้าไปบอกให้คนอื่นมาช่วยกัน ลงทุนลงแรงแบบนี้เพื่อช่วยเพื่อช่วยกันแยกขยะอย่างเงี้ย มันจะมีคนเอาด้วยกับเราสักกี่คนใช่ไหมครับ แต่ปอรอไว้ตรงนี้นิดนึงว่าณปัจจุบันนี้ผมสามารถหาที่ส่งขยะ ไปสู่กระบวนการรีไซเคิลหรือไปเป็นพลังงานหรือไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้โดยที่ผมไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ก็คือโชคดีมากที่หาจุดส่งขยะตามห้างตามอะไรอย่างนี้ต่างๆ หรือมีกิจกรรมขยะกำพร้าอะไรอย่างนี้นะครับ ในจุดใกล้บ้านได้แล้ว ตอนนี้ก็คือไม่เสียค่าส่งเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกในท้ายๆของการพูดคุยวันนี้นะครับ หลังจากนั้นครับพอเริ่มโปรนะครับเริ่มโปรว่าอ่ะแยกขยะยังไงส่งที่ไหนดีนะครับ เราก็เริ่มอยากจะแบ่งปันและก็อยากจะหาเพื่อนนะครับ ก็เลย เข้าสู่วงการของการเป็น TikToker นะครับผมอ่า เราก็เริ่มจากอย่างนี้แหละครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้คลิปคุณก้องดูแล้วแบบว่ามีความรู้มากเลย จริง ๆ แล้วผมก็จริงๆคอนเทนต์แบบแนวแนวตลกฮาๆอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะนะครับ แล้วก็ชอบด้วยนะครับอ่าอย่างแรกๆเนี่ยเราก็จะมาเล่นเอฟเฟกต์หน้าตาแปลกๆนะครับ ไปเจอขยะในออฟฟิศเป็นยังไงนะครับ น้องๆก็ทำงานอยู่หน้าตาเคร่งเครียดแล้วก็เล่น TikTok ไปนะครับ แม่บงแม่บ้านเราก็ชวนมาเล่นหมดเลยนะครับผมก็ค่อยๆสะสมเพื่อนมานะครับ คนที่ชอบถูกใจก็มากดลงกดไลค์กันไปนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ เผลอๆแป๊บเดียวเนี่ยพูดเรื่องขยะพูดเรื่องแยกขยะมาเป็นเวลาสองปีแล้วนะครับ มีคอนเทนต์ประมาณเกือบห้าร้อยคลิปแล้วนะครับ มีเพื่อนใน TikTok ประมาณ สองแสน กว่าคนใน Facebook อีกประมาณ แปดหมื่น คนนะครับ ยอดวิวเอาแค่ใน TikTok อย่างเดียวนะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณ หกสิบ ล้านวิวนะครับ เฮ้ยแสดงว่ามีคนสนใจเรื่องแยกขยะเรื่องขยะจริงๆนะครับ ก็ ดีใจมากเลยที่มีเพื่อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากการแยกขยะ ผมแยกขยะจนมีคนมาชวนคุยนะครับ ไปออกสื่อมีคนมาสัมภาษณ์นะครับเอ่อหรือว่าแยกขยะจนได้รับรางวัลนะครับ อยู่บนเวที Thailand Influencer Award นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แยกขยะจนมีโอกาสได้ไปปล่อยพลังกับท่านผู้ว่านะครับได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยฟังนะครับ หรือว่าช่วยในการสื่อสารในเรื่องของการนโยบายของการแยกขยะด้วยนะครับ จริงๆอันนี้เขาจะต้องชนกันปั้นกันใช่ไหมครับ แต่ว่าผมก็ขอแถมอีกรูปเป็นแบบเป่ายิงฉุบซะเลยนะครับ เห็นท่านผู้ว่าออกค้อนมาอ่าแยกขยะ จนทำคู่มือแยกขยะเป็นหลักสูตรของตัวเองขึ้นมาเลย ไม่มีใครทำนักใช่ไหม ตอนเรียนไม่เคยมีใครสอนใช่ไหมอ่ะเราก็เลยทำเป็นคู่มือแยกขยะเป็นหลักสูตรขึ้นมา ยี่สิบ ตอนบอกตั้งแต่ว่าขยะแยกยังไงทำไมต้องแยกขยะนะครับ อะไรแยกยังไงให้ขายได้แพงขึ้นนะครับ หรือว่าวิธีการชวนแฟนเราหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ร่วมบ้านกับเราให้มาแยกขยะแบบนี้นะครับ เราโอ้บอกหมดเลยนะครับผมรวมถึงทำไมต้องล้างถุงแกงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าจะไปล้างทำไมนะครับเดี๋ยวจะ ค่อยๆบอกไปหรือว่าไปดูในคอนเทนต์ของก้องกรีนกรีนก็ได้นะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ คู่มือแยกขยะของผมเนี่ยเริ่มมีอาจารย์นะครับเอาไปใช้ในโรงเรียนนะครับเอาไปสอนหรือว่าเอาไปบรรยายตามที่ต่างๆสถานศึกษาต่างๆผมเอาผมอนุญาตให้เอาไปใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับใครในที่นี้เหมือนกันนะครับสแกน คิว อาร์ Code ไปได้เลยนะครับสามารถเอาไปเอาไปเผยแพร่ได้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับ แยกขยะถึงขนาดมี คน ดี เอ็ม มานะครับทาง ไอ จี เชิญไปที่เดนมาร์กนะครับไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับเชิญไปที่เดนมาร์กแล้วก็เชิญไปพักบ้านเขาเพื่อที่จะอวดว่าถังขยะบ้านเขาเป็นยังไงดูสิครับเรียกเราไปเพื่อดูถังขยะนะครับว่าฉันทิ้งยังไงนะครับตื่นเช้ามาก็เนี่ยคุณเข้ามาในครัวเลยฉันแยกแบบนี้แบบนี้พาลงไปข้างล่างอพาร์ตเมนต์ฉันมีห้องแยกขยะแบบนั้นแบบนี้นะครับดูไปแล้วก็อิจฉาไปนะครับโอ้ทำไมบ้านเรามันไม่มีแบบนี้นะครับหรืออันนี้ที่ผมชอบมากเลยนะครับเป็นสถานที่ที่ทิ้งได้ทุกอย่าง นะครับซึ่งซึ่งเราในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะไปทิ้งของพวกนี้ที่ไหนอ่ะชักโครกคุณทิ้งที่ไหนกันอ่ะสมมติจะ renovate บ้านคุณจะเอาชักโครกไปทิ้งที่ไหนกันครับ สมมติเอาเรารื้อฝ้ายิปซัม คุณไปทิ้งที่ไหนกันครับ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆไปทิ้งที่ไหนกันครับ ในคลอง ใต้ทางด่วน มันกองอยู่นะครับใต้ข้างถนนแบบนี้แต่นี่เขาก็มีสถานที่ที่คุณอยากจะทิ้งอะไรเอามาทิ้งที่นี่อิฐบล็อกทุกอย่างครับอิฐพื้นถนนแตกๆหรือแม้แต่ดินปลูกต้นไม้ก็จะมาทิ้งได้นะครับแล้วเขาก็หาวิธีการจัดการของสิ่งเหล่านั้น นะครับผมชอบมากเลยนะครับ ผมแยกขยะจนได้ไปดูถังขยะที่เนเธอร์แลนด์นะครับอันนี้ที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับอันนี้เป็นถังแยกขยะที่แต่ละบ้านจะต้องเอาขยะรีไซเคิลมา drop นะครับแล้วก็เอ๊ะถังแค่นี้มันจะพอเหรอเปิดไปดูนะครับเห็นที่มันเป็นพื้นที่เป็นเหล็กๆแบบนี้นะครับมีห้องอยู่ข้างล่าง นะครับแล้วเขาก็จะทิ้งขยะลงไปนะครับแล้วก็ผมก็ไปคุ้ยขยะหมดแล้วครับไปไปแบบคอยจะจับผิดเขาอะไรเงี้ยนะครับก็แก้วก็แก้วจริงๆนะครับเออเขาก็แยกกันแบบอย่างมีระเบียบนะครับอันนี้ก็เป็นจุดรีไซเคิลของที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เขา เก็บเงินค่าขยะจากน้ำหนักขยะแต่ละบ้านเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากจะเสียค่าขยะเยอะซื้อถุงขยะเยอะนะครับคุณก็ต้องเอาขยะรีไซเคิลเนี่ยมาทิ้งตามจุดแบบนี้แล้วก็จะเป็นจุดรับรีไซเคิลที่อยู่ตามชุมชนนะครับก็สามารถเอาขยะรีไซเคิลมาทิ้งตรงนี้ได้หรือแม้แต่วันที่เขาเก็บขยะแยกประเภท นะครับสวิตเซอร์แลนด์ผมโชคดีมากไปเจอแล้วแบบเอ๊ะทำไมวันนี้คนเอาขยะออกมากองเกลื่อนกลาดจังเลยสวิตเซอร์แลนด์เขาเป็นเมืองสะอาดไม่ใช่เหรอเดินเข้าไปดูเอ๊ะ ทุกทุกทุกกองเป็นกระดาษล้วนๆเลยนะครับก็เลยไปถามคุณลุงคนหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันจะมาเก็บแต่กระดาษ วางอย่างอื่นมันก็ไม่เก็บนะครับก็จะมีเนี่ย พี่พนักงานที่เขาจะมาเก็บ แต่กระดาษอย่างเดียวนะครับเออดีมากเลยก็อยากให้ระบบพวกนี้มันเกิดขึ้นนะครับก็มาเล่า ให้สู่กันฟังนะครับแต่สิ่งที่มันค้นพบเลยก็คือว่าเขาแยกกันเป๊ะจริงๆครับไม่ว่าผมจะไปชะโงกดูถังขยะไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเขาแยกกันถูกต้องมากเลยเพราะว่าที่นั่นเขาแยกขยะกันเป็นเรื่องปกติครับ ย้อนกลับมาที่เมืองไทยนะครับก็มีคนกลุ่มหนึ่งนอกเหนือจากผมเนี่ยนะครับที่พยายามจะทำให้การแยกขยะเป็นเรื่องปกตินะครับผมได้พบเจอเพื่อนมากมายนะครับจากคลิปล้างถุงแกงเนี่ยนะครับผมอ่าก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันว่าไม่คิดว่าจะมีคนชนเผ่าเดียวกับเขานะครับก็คือชนเผ่าล้างถุงแกงนะครับล้างเหมือนกันเลยนะครับต่างๆนานานะครับคนอาจจะสงสัยว่าล้างถุงแกงไปทำไมนะครับผมได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วแต่ว่าโดยย่อก็คือว่าถ้าเราจะล้างขยะเก็บไว้ในบ้านถ้าเราไม่ทำความสะอาดเดี๋ยวมดขึ้นนะครับแต่นี่คือโดยย่อนะครับก็พบเจอเพื่อนมากมายเลยนอกจากชนเผ่าล้างถุงแกงแล้วนะครับเรายังได้เจอชนเผ่าพับกล่องนมชนเผ่าหมักปุ๋ยจากเศษอาหารชนเผ่าเอาขยะไปส่งนะครับ ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นกลุ่มนี้ขึ้นมาครับกลุ่มแยกขยะกันเถอะ ครับกลุ่มนี้เนี่ย เกิดขึ้นตอนช่วงปลายๆโควิดนะครับแล้วก็เติบโตเร็วมากเพราะว่าช่วงนั้นคนขยะเยอะมากนะครับแล้วก็โตไปสมาชิกเกือบจะถึง สองหมื่น แล้วนะครับแต่โดนสแปมเล่นงานตอนนี้ก็เลยต้องมาตั้งกลุ่มใหม่นะครับหนีหนีสแปมมาตั้งกลุ่มใหม่นะครับใครยังใครอยู่กลุ่มเดิมยังไม่ได้ย้ายมาก็เรียนเชิญด้วยนะครับผมได้ทำคลิปสั้นๆรีวิวของสมาชิกในกลุ่มนี้ไว้นะครับเป็นแบบนี้ครับ ขอเปิดคลิปได้เลยครับ
รักโลกไม่เกรงใจใคร กลุ่มแยกขยะกันเถอะ Generation ใหม่ ไปดูใน สาม สอง หนึ่ง พลาสติกรีไซเคิลได้ ขายง่าย แยกไว้อาจได้ค่าขนม แยกให้ดีต้องสะอาด ทีมนี้ล้างตากขยะกันทั้งกลุ่ม บางคน reuse ตั้งแต่ที่แขวนขยะ เอาไปเลย ห้ากะโหลก รักโลกขั้นเทพ แม้แต่ซองซอสเครื่องปรุง ยังแงะออกมาล้างไม่งั้นมดขึ้น กล่องนมล้างตากให้แห้ง ส่งรีไซเคิลไปสร้างบ้านได้ รู้ยัง บ้านนี้กล่องสะอาดเหมือนไม่เคยใช้ แถมแยกตามรหัสรีไซเคิล ออฟฟิศนี้แยกขยะเก่ง เห็นมุมแยกขยะแล้วอาย ทำไมสะอาดกว่าห้องนอนเรา บ้านนี้เก็บหนังยางให้พี่แม่ค้ากลับไปใช้ซ้ำ แกนทิชชู่อัดไว้แน่นไม่กระจัดกระจาย ใช้ซองห่อขยะไม่ต้องใช้ถุงดำส่งไปทำพลังงาน ถุงซิปล็อกเอามาใช้ซ้ำ ใส่หน้ากากอนามัยได้มิดชิดดี เศษอาหารต้องแยกไว้ อย่าไปเทรวมให้ขยะอื่นเลอะ เอาไปหมักปุ๋ย หนึ่งเดือน ย่อยสลายกลายเป็นดิน และหลากหลายไอเดียอีกมากมายในการแยกขยะ Brought to you by Facebook Group แยกขยะกันเถอะ กลุ่มใหม่ ย้ำ กลุ่มใหม่ เข้าเลยไม่ต้องเกรงใจใคร ใน สาม สอง หนึ่ง จอยเลย
อันนี้ก็ เป็นความน่ารักของสมาชิกในกลุ่มนี้นะครับใครยังไม่ได้เข้าก็เข้าเลยไม่ต้องเกรงใจใครนะครับก็แยกขยะกันดุดันกันมากเลยนะครับแล้วก็น่ารักมาก สิ่งหนึ่งที่เวลาผมจะตอบคำถามเวลาคนชอบมาถามว่ารู้ทั้งรู้ว่าระบบในการจัดการขยะของเมืองนี้ประเทศนี้ของเรามันยังไม่สมบูรณ์แบบทำไมยังถึงต้องแยกขยะอยู่มันไม่เหนื่อย เปล่าเหรอหรือว่าทำไมยังต้องทำคอนเทนต์อยู่แบบนี้นะครับ มีอยู่สองอย่างที่ผลักดันผมนะครับหนึ่งคือมีคนจ้างนะครับ <laughs> ยังมีคนจ้างอยู่ก็คือยังโชคดีนะครับที่ เขายังให้ความสำคัญในมีผู้สนับสนุนที่อยากจะให้มีคนเล่าเรื่องและสื่อสารในเรื่องความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องสิ่งแวดล้อมและขยะนะครับรวมถึงออกแคมเปญอะไรดีๆมามากมายนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้เราช่วยสื่อสารนะครับเช่นตอนนี้สามารถคืนบรรจุภัณฑ์ชนิดนี้ไปทำประโยชน์ไปรีไซเคิลได้แล้วนะครับผมก็จะช่วยสื่อสาร แต่ว่าข้อหนึ่งจะไม่เกิดขึ้นได้เลยครับถ้าไม่มีข้อสองนั่นก็คือ เพื่อน ผมมีเพื่อนและผมมี กลุ่มคนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือผมคงจะเลิกทำ TikTok ตั้งแต่ปีแรกแล้วถ้าไม่เจอชนเผ่าล้างถุงแกงชนเผ่าพับกล่องนมชนเผ่าหมักปุ๋ยแบบนี้นะครับ คือกลุ่มคนกลุ่มนี้ทำให้มันมีทำให้ผมมีความหวังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการรักโลกไอ้คำเชยๆคำนี้มันไม่สามารถ ทำได้ด้วยแค่คนคนเดียวโลกเราไม่ได้ดีได้เพียงแค่ อินฟลูเอนเซอร์เพียงคนเดียวถูกต้องไหมครับบ้านเราแยกขยะเพื่อนบ้านไม่แยกบ้านเราไม่ได้ได้รับอากาศที่ดีไปกว่าเขานะครับเราก็จะได้โลกที่มันหม่นหม่นเท่าๆกันการรักโลกมันเป็นงานกลุ่มครับ มันต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำทั้งกลุ่มเราถึงจะได้ A ด้วยกันทั้งกลุ่มเราถึงจะได้อากาศที่ดีเราถึงจะได้บ้านเมืองที่สะอาดเราถึงจะได้น้ำที่สะอาดได้อาหารที่ปลอดภัย นะครับและคนกลุ่มนี้แหละครับที่เขาอยากจะให้เราได้ A กันทั้งกลุ่มเขาช่วยช่วยกันนะครับคิดดูเลยครับเนี่ยเอาเศษอาหารนะครับไปหมักปุ๋ยหรือเก็บขยะไว้ในบ้านเพื่อรอวันหนึ่งนะครับเมื่อมีกิจกรรมมารับขยะกำพร้าเนี่ยก็เอาไปส่งนะครับหรือแม้แต่คนนะครับ เอาเอาขยะ ขึ้นรถ เอ็ม อาร์ ที มานะครับขยะที่ไม่มีค่าไม่ได้ราคาอะไรเลยนะครับเอาขยะขึ้น เอ็ม อาร์ ที มาเพื่อจะมาส่งไปทำเป็นพลังงานต่อไปเพราะเขาไม่อยากให้ขยะของเขาไปอยู่ที่หลุมฝังกลบ สองพัน กว่าแห่งในประเทศไทยของเรานะครับผม คนที่ แยกขยะขั้นเทพแบ่งพื้นที่นะครับในการจัดสรรขยะแบบว่าสะอาดเรียบร้อยมากเลยนะครับหรือแม้แต่แบบอยู่คอนโดพื้นที่น้อยนะครับก็ยังแบ่งพื้นที่ใต้ซิงค์ล้างจานเนี่ยก็แยกขยะได้เป็นสิบ สิบชนิดเลยนะครับคนเหล่านี้นะครับที่เขาอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับและเป็นสิ่งที่ทำให้ผมอ่ะอยากจะตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วก็ทำคลิปมาชวนคนแยกขยะนะครับเพราะว่ามันมีความหวังครับเสียงของพวกเรา ดังขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ มีจุดที่เราสามารถเอาขยะไป drop ได้ฟรีๆนะครับไม่ต้องเสียค่าส่งอยู่ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆบ้านท่านโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลนี่สบายมากเลยนะครับตอนนี้ห้างใหญ่ๆเนี่ยนะครับพารากอนใกล้ๆนี้ก็มีนะครับเซ็นทรัลเดอะมอลล์อีเกียนะครับมีหมดนะครับผมหรือแม้แต่สถานที่ราชการสำนักงานเขตมีจุดให้เราเอาขยะไป drop ได้แล้วถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ผู้บริหารคงแบบคงงงนะครับว่าเราจะต้องแบ่งพื้นที่ที่มันเป็นเงินเป็นทองในห้างสรรพสินค้าให้คนเอาขยะมาทิ้งมันเป็นไอเดียที่มันบ้ามากๆแต่ตอนนี้ เสียงของเรามันดังขึ้นเรื่อยๆจนคน ใหญ่ๆเขาพร้อมที่จะเสียสละเขาพร้อมที่จะเอาด้วยเขาพร้อมที่จะทำสาธารณประโยชน์นะครับแล้วผมเห็นว่าพวกนี้มันเป็นมันเป็นพลังและมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับที่มันเกิดขึ้น ก็คาดหวังครับว่าเสียงของเราจะดังขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ระบบในการคัดแยกขยะในการจัดเก็บขยะมันสะดวกขึ้น มันง่ายขึ้นมันมีประสิทธิภาพขึ้น และทำให้การแยกขยะในบ้านเมืองนี้มันเป็นเรื่องปกติสักทีนะครับ ขอบคุณครับ